ครับ สวัสดีครับ ก็ นี่ครับ มารีวิวครับเจ้า Rocky นางฟ้า Code R ครับ Code R 240นะครับผม เดิมๆครับ เดิมๆครับ กระบะอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวก็แต่งยกกระบะใส่ เคลมดัดนั้นดัดนี้นิดหน่อยก็โอแล้วครับ คัสซีใหญ่ครับผม คัสซีใหญ่ ทำสีดัด ยกกระบะใส่โอ้สวยงามครับ ใครหารถใช้งานก็มาที่อู่ชายใหญ่ครับ มาดูได้ครับ อู่ชายใหญ่มีรถเยอะแยะมากมายเลย รถ6ล้อ10ล้อ หัวลาก อันนี้ก็เป็นรถของ ทีมงานโทรหนึ่งครับ ของเสียตินครับ ก็มารีวิวเขาหน่อยครับผม นี่ เป็น240นะครับผม เป็น240ก็กระบะอยู่ข้างนอกครับ ก็ รถคันนี้ลากลูกได้เลยเนาะ เป็นเครื่อง240ลากลูกได้เดิมๆครับ สวย ช่วงล่างไม่มีเยิ้มนะครับ คือรถจอดหลายปีแล้วครับ แต่ใส่หม้อแบตอะไรก็สตาร์ทติดง่ายรถคันนี้ ก็ ต้องหาลูกยงลูกยางหาอะไรมาแต่ง แบบ FXZ 240 HP นะครับ ใส่กันชนซิ่งกันชนแต่งเนาะ แจ๋วเลย เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจครับ ก็ช่างบอกว่าเดี๋ยวทำงานเร่งให้เขาก่อน แล้วก็จะเอา คันนี้เข้า แล้วก็ยกกระบะ แต่งกระบะ ดัดกระบะเนาะ กระบะ นี่ เป็นไงครับ ช่างเขาก็ ทำงานเร่งก่อนเนาะเร่งเจ้าของเขาอยากได้ก็ต้องเร่งให้เขาก่อน ในรถคันนี้เขาก็ จะติดเครน ด้วยแล้วก็ เอาเข้าไปทำสีมั่ง นี่ก็เข้ามาใหม่มั่ง โอ้ คันนี้ก็เทรลเลอร์ ทำเป็นหัวลากครับ
โอ้โหทำอะไรไม่ได้กูเลย
โอ้โหช่างเสียวเลย อยู่ตรงนี้ไปตรงนี้ สภาพคุณกินแบบตรงนี้ไปตรงนี้
เจาะรู นี่
นี่มันรถไหนนะ
ZM
อันนี้ก็ทำเทรลเลอร์ป่ะ
หัวมัน
ไอ้แตงโมปิดหม้อนะ
น้อย คล้ายๆหัวแตก
มันเป็นเบรกมือแล้วเหรอ
แล้วมันก็มีไอ้ ปลากลมอ่ะ
แสดงว่ามันเป็นรถนอกดิ
เทเลอร์ ทำหัวละอันนี้ทำหัวลาก
ครับมันเป็นหัวลากอยู่แล้วครับ
อ๋อ พอแต่กระซีมัน
รถ
สั้นๆ
หัวลากอยู่แล้ว เอามา ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจใหม่
แล้ว24ของเราล่ะคิวนานไหม
ต้องถามลูกพี่ดูครับ
อยาก
ลูกพี่สั่งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ
โอ
จัดให้ได้เลย
้ เอาเข้ามาเลย โน่น หันหน้าแล้วครับ หันหน้าเตรียมเข้าคิวเตรียมเข้าวิน <laughs> เตรียมเข้าวินแล้วหันหน้าเข้ามาแล้วไม่ได้หันออกไปนู่นนะ หันเตรียมที่จะเข้าวินแล้ว เจ้าเลยครับ สวยครับสวย เตรียมเข้าต่อครับ เดี๋ยวขอติดตามคลิปต่อไปครับหลับทีนี้บ๊ายบายครับ